สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับเรานี้จะมารีวิวฝาคลัตช์เป็นฝาคลัตช์ อ่า MSX ครับอ่างานตัวหนานะอ่าแต่ไม่ใช่งานแท้นะอ่าวันนี้ก็มา รีวิวให้ดูอ่า ก็เนี่ยครับก็มาดูครับก็ เนื้องาน เนื้องานก็อยู่ประมาณนี้นะอ่ามันจะเจาะแกนสตาร์ทมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลย แล้วก็มันจะเต็มแกนแกนกดคลัตช์มาให้ก็คือเป็นแบบนี้นะอ่าเป็นแบบนี้ แล้วก็ อ่ามี ไอเหรียญกดคลัตช์แบบนี้ แล้วก็มี ลูกปืน ลูกปืนประคองแขนเข้าเวียงนะด้านคลัตช์ แล้วก็มีรู้สึกมี O-ring ด้วยนะอ่า มีโอ O-ring O-ring แกนคลัตช์ด้วยเนี่ยครับ ด้านในก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะเบลิ่งมาจากโรงงานเลยครับ ก็คือจะไม่ติดรังคลัตช์นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ่าลูกปืนนะเป็นลูกปืน เป็นงานแบบเนี่ยครับ อ่า ก็คือใส่แบบนี้เลย ก็คือเป็นงานตัวหนาเลยนะ ตัวหนาเลย อ่า ก็ถ้าแบบนี้นะ ถ้าแบบไม่ไม่ไม่แบบโมใหม่อัพใหม่นะ ก็คือ อ่าที่มันไม่ให้ก็คือว่าอันนี้เป็นของแท้นะคือที่ไม่ให้คือขาคลัตช์แล้วก็สายคลัตช์แล้วก็พวกมือคลัตช์แล้วก็หัวหนอนตัวนี้แหละอ่า อันนี้ผมมาอัปเดตใหม่นะก็คืออัปเดตใหม่เลย ก็ตัวนี้นะถ้าเป็นแบบอัปเดตก็เพิ่มอีกหนึ่งพันนะ ก็ถ้าฝาเปล่าๆพร้อมแกนนะพร้อมแกนแล้วก็มี อ่าลูกปืนประคองแล้วก็มี O-ring แล้วก็มีสปริง สปริงตัวนี้ให้ให้ด้วยนะอ่าก็ตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะ แต่ถ้าคนไหนอยากได้อัพเป็น เป็นแกนกดคลัตช์ของแท้ MSX เลยนะแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบอ่าขาคลัตช์แท้สายคลัตช์แท้นะไม่ยืดนะนี้อ่าคลัตช์นิ่มนะ อ่าใส่ไปแล้วคลัตช์นิ่มนิ่มยังไงมาดู ดูตำแหน่ง ตำแหน่งตรงนี้ก่อนครับอ่าที่ว่าตำแหน่งตรงเนี้ยถ้าตรงนี้คือสิบสองนาฬิกานะ ขาคลัตช์หลังจากเหรียญเหรียญตรงนี้มันลงสุดแล้วนะอ่าตรงนี้ต้องได้ หักมุมอยู่ที่สิบเอ็ดนาฬิกานะสิบเอ็ดนาฬิกามันเวลาจะไง เวลาเราจะเนี่ยครับเวลาเราบีบคลัตช์ใช่ไหม อ่าเนี่ยครับคลัตช์มันจะนิ่มนะคลัตช์มันจะนิ่มเนี่ยครับดูใกล้ๆเลย อ่าดูดูดูอีกมุมนึง เนี่ยครับ เนี่ยครับอ่าสังเกตดีๆครับที่เหรียญคลัตช์อ่าคลัตช์มันจะนิ่มเลยนะอ่าไม่ว่าเราใส่สปริงคลัตช์แข็งแค่ไหนก็คือจบนะจบเลยถ้าอัพเป็นแบบนี้ก็คือถ้าว่าราคาพร้อมจบ แบบอัปเดตนะก็คือว่า สองพันแปดร้อย บาทแต่ถ้าซื้อขวาเปล่าๆที่มันแถมแกนแบบนี้แล้วก็แถมลูกปืนประคองแบบนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอ่าเดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมได้อัปเดตเป็น ของแท้เลยนะไอ้ตัวนี้อ่ะ ก็คือเนี่ยครับไอ้ตัวนี้ที่มันแถมมานะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องมาเจียนะ เจียตรงนี้ออกแล้วก็เชื่อมเลื่อนตำแหน่งใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ต้องเอามาแก้นะแต่ว่าถ้าใครอยากแก้ก็คือประหยัดงบไปเลยหรือว่าใครไม่อยากได้ขาจับคลัตช์ก็ไปซื้อเองแถวบ้านได้เลยนะเพราะมันจะ มันราคาถูกกว่าซื้อที่ผมนะอ่านี่ผมแค่มารีวิวฝาคลัตช์ MSX ตัวหนาเฉยๆนะ อืมเนี่ยครับเดี๋ยวถอดออกก่อนนะ เนี่ยครับอันนี้เป็น MSX แท้นะ MSX แท้แล้วก็ เหรียญเหรียญมันก็ให้มาเลยนะอ่าในชุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทอ่ะแต่ว่าใครอยากอัปเดตเป็น เป็นเหรียญแท้ของ MSX ก็ได้นะ ไม่แกนกดคลัตช์ที่มันมีปัญหาสำหรับฝาคลัตช์ เอ็ม เอ็กซ์ งานตัวหนาแบบนี้นะก็คือราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นแหละเดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูนะใส่ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะอ่า เนี่ยครับ ดูดูไปเพลินๆนะครับดูไปเพลินๆอ่า เนี่ยครับจะใส่จำลองให้ดูครับเนี่ยครับ อ่าหลังจากใส่แล้วดูดีๆนะครับดูดีๆเนี่ยครับนี่ สิบสองนาฬิกานะที่สิบสองนาฬิกาแล้วเนี่ย หลังจากที่ ให้เหรียญมันกดนะอ่าเนี่ยคือเหรียญมันกดแล้วมันอยู่แค่นี้นะ อันนี้น่าประมาณประมาณ อ่าเนี่ยครับมันอยู่ลักษณะมันประมาณนี้แหละอืมแล้วสาย เอ็ม เอง เดิมมันก็ไม่ถึงด้วยนะอ่าสาย เอ็ม เอ็กซ์ เดิมมันก็ไม่ถึงด้วย เนี่ยครับแล้วก็ขากดคลัตช์เนี่ยขากดคลัตช์มันก็เนี่ยมันนี่ผมกดให้มันมันตึงเลยนะ อืมเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ครับมันอยู่ประมาณ สิบนาฬิกานะมันสิบนาฬิกาก็คือถ้าเราไปแก้แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์เยอะเราก็ต้องเจียตรงนี้แล้วก็เชื่อมใหม่แล้วก็กลับมาด้านหน้าให้มันเป็นสิบเอ็ดนาฬิกานะอ่า ก็วิธีแก้ก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าคนไหนอยากไม่แก้แล้วก็ อยากได้อุปกรณ์แบบครบๆของแท้อัปเดตไปก็คือเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะจะได้ของแท้หมดเลยนะอ่าก็คือ ถ้าเป็นราคาแบบไม่อัปเดตก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะส่วนราคาอัปเดตแล้วเป็นของแท้พร้อมใส่เลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเนี่ยก็คือ สองพันแปดร้อย บาทนะ อ่าสนใจก็ทักเฟซมาได้เลยครับ เฟซใหม่แคมซิ่งนะเฟซใหม่แคมซิ่งเฟซหนึ่งพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็ แคมซิ่งนะครับอ่าพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งหรือว่ากดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้นะครับอ่า ครับเดี๋ยวเรามาดูงานชัดๆอีกทีหนึ่งครับ ครับก็มาดูงานแบบชัดๆเลยครับเนี่ยครับอ่ามีแขนสตาร์ทเรียบร้อยนะ อ่าฝาคลัตช์ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวหนาเลยอ่าเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับอ่า เนี่ยครับตำแหน่งอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะอยู่ที่สิบเอ็ดนาฬิกา อ่าเนี่ยครับ แล้วก็อุปกรณ์คือครบครับอ่าคลัตช์นิ่มนะ เนี่ยครับ คลัตช์นิ่มเลย ครับประมาณนี้ครับอ่าพร้อมจบเลย สองพันแปดร้อย บาทครับหรือว่าแบบ อ่า เอาไปอัปเดตเองก็ได้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะเป็นงานตัวหนาครับก็ดีคือคลัตช์นิ่มนะใส่ เอ็ม เอ็กซ์ คลัตช์นิ่มมีลูกปืนประกอบแขนแล้วก็มีรูสตาร์ทให้เรียบร้อยแบบนี้ อ่าใส่แล้วก็จบๆเลยครับอ่าดีกว่าใส่คลัตช์ สร้างของเวฟร้อยยี่ห้านะอ่าเพราะว่า ตัวนี้มันจะแข็งกว่าอ่าก็คือว่าตัวนี้ เวลาบีบคลัตช์อ่ะฝาคลัตช์มันตรงนี้มันจะไม่เด้งเพราะว่ามันจะหนาและสามารถเอาไปใส่ร้อยยี่สิบห้าได้ทุกรุ่นนะก็ฝาคลัตช์ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้เลยก็คือว่าง่ายอ่ะสร้างมาโมเพื่อเอาไปใส่เวฟร้อยยี่สิบห้านะอ่าจะใส่พวกลังคลัตช์ ที่สปริงหกแปดไอ้สปริงหกตัวหรือว่าสี่ตัวก็แล้วแต่นะสปริงคลัตช์แข็งแค่ไหนก็เอาอยู่เลยตัวนี้เลยครับ ครับประมาณนี้แหละครับอ่าอ่าสั่งของก็ช่องทางออนไลน์ อ่า บ้านฟ้าเลยนะ อ่า ก็เป็นระบบโอนเงินเท่านั้นนะ โอเครู้เรื่อง